โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิก เอฟ ซี คลึงลูกหนัง วันนี้อยู่กับผมเจเจษดาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิธีคิดง่ายๆ คุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ที่ต้องจัดไปก็คือ ไลน์ แอดของเราครับ แอท วี ไอ พี เค แอล เอ็น ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ก็ได้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ วี ไอ พี ขอบคุณ เอส ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ด ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับก็คัดเอาสามคู่ในคลิปแรกมาฝากกันเหมือนเดิมไปเริ่มที่เวลาตีสองตรงกันก่อนครับฟุตบอลลีกของโปรตุเกสปอร์โต้รองจ่าฝูงเปิดบ้านเจอกับริโออาฟอันดับสิบสองปอร์โต้มีสามสิบห้าแต้มนะครับเกมล่าสุดในลีกบุกชนะฟลอเรนเซ่มา หนึ่งศูนย์ นะครับปัญหาคือตัวริมเส้นอย่างโอตาวิโอกับเคซุสโคโรนาน่าจะเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักมีมาโกรกรูยิชข้างหน้าเป็นเมดี้ตาเรเม่นะครับเล่นกับมูซามาเรกาฝั่งของริโออาฟทีมเยือนมีสิบห้าคะแนนครับเกมล่าสุดแพ้กับบ้านให้กับซันตาคลาร่ามา หนึ่งสอง นะครับมีเรียวทาโร่เมชิโนะ มิดฟิลด์ชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ดาร่าเกลสันเป็นตัวชูโรงนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันเสมอ หนึ่งหนึ่ง ที่บ้านปอร์โต้ครับแน่นอนก่อนเกมปอร์โต้ถูกยกให้เหนือกว่าพอสมควรนะครับจุดแข็งของปอร์โต้คือเกมในบ้านอยู่แล้วครับฤดูกาลนี้แปดนัดในบ้านชนะหกนะครับแล้วพวกเขามีคะแนนตามหลังสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่สี่แต้มแล้วลิสบอนเจอเกมใหญ่กับเบนฟิก้าด้วยนะครับนี่เป็นโอกาสที่ปอร์โต้จะลดช่องว่างครับดูแล้วไม่ว่ามองมุมไหนครับผมมองว่าปอร์โต้น่าจะชนะขาดถึงสองประตูได้ไม่ยากเชียร์ปอร์โต้นะครับขยับไปที่เวลาตีสองสี่สิบห้าครับโมไรเรนเซ่อันดับแปดเปิดบ้านเจอกับสปอร์ติ้งบราก้าอันดับสี่โมไรเรนเซ่มีอยู่สิบแปดแต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอปอร์ติโมเนนเซ่มาสองต่อสองนะครับมีฟาบิโอปาเชโกกับราฟาเอลมาตินส์เป็นตัวที่เด็ดฝั่งของบราก้าเนี่ยมีสามสิบแต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดชนะกิลวิเซนเต้ไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับสามแนวรุกลูคัสเปียซอนยูริเมไรดอสแล้วก็เปาลินโยนะครับหัวหอกชาวบราซิลครับฤดูกาลที่แล้วเจอกันบราก้าเอาชนะไปกลับเลยนะครับด้วยสกอร์ สองหนึ่ง และ สามหนึ่ง นะครับฤดูกาลนี้โมไรเทนเซ่ถือว่าทำผลงานได้ค่อนข้างดีครับจะว่าไปเหนียวแน่นแต่ว่าการเจอบราก้าผมมองว่าเกรดบอลก็ยังเป็นรองนะครับในฟุตบอลโปรตุเกสนี่มันค่อนข้างห่างเหมือนกันครับยังชอบไปที่บราก้านะครับน่าจะยังเกาะ top four ต่อไปได้จะบุกชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงครับลาลีกาสเปนเรอัลเบติสจะเปิดบ้านเจอกับโอซาซูน่าเบติสมีอยู่ยี่สิบเจ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอโซเซดัดมาสองต่อสองนะครับคัวกินซานเชสนาบิลเฟกีคริสเตียนเตโยข้างหน้าเป็นลอรอนมอรันเหมือนเดิมฝั่งของทีมเยือนอย่างโอซาซูน่ามีสิบเก้าแต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะกรานาดา สามหนึ่ง นะครับกีเก้บอค่าข้างหน้าเป็นโจนาธานกาเยรีเล่นกับรูเบนกาเซียนะครับเกมแรกที่เจอกันเบติสบุกชนะ สองศูนย์ ครับแน่นอนก่อนเกมเบติสถูกยกให้เหนือกว่าคือจะว่าไปโอซาซูน่าอยู่ในช่วงที่เหนียวแน่นเหมือนกันนะครับเจ็ดนัดหลังสุดในลีกนี่แพ้เกมเดียวครับแต่ผมไปดูเกมแรกนี้ต้องบอกว่าทรงบอลโอซาซูน่า ค่อนข้างแพ้ทางเบติสเหมือนกันนะครับยิ่งเบติสเกมนี้เล่นในบ้านครับผมว่าตัวทีเด็ดอย่างพวกซานเชสพวกนาบิลเฟกีคริสเตียนเตโยนะครับน่าจะเล่นงานแนวรับของโอซาซูน่าแล้วจะเป็นเบติสนะครับที่จะเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้เชียร์เบติสดีกว่านะครับสรุปสามทีมครับผมชอบทีมที่เหนือกว่าหมดเลยครับคืนวันนี้ครับชอบไปที่ปอร์โต้บราก้าและเรอัลเบติสนะครับและเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย
เคยโดนโกงมาเวนี้เราไม่โกง เอส ซี ซี เข้ามาเลยคุณต้องโดน มีล้านก็ใส่ล้านมีหลักฐานให้ผมโอน ซี ซี เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ตรง